ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วช่วงนี้เนี่ยเปิดสายพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะมีคำถามอะไร อยากจะถามอาจารย์เนี่ยโทรมาได้เลยค่ะ 026786761 นะคะ
678 6761 นะครับ
เดี๋ยวอาจารย์พร้อมที่จะตอบแล้วนะคะเพื่อนๆเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วอาจารย์คะ
ครับ
นะพี่ตู่ลันทรายก็ช่วยแชร์ให้นะคะตั้งแต่แรกขอบพระคุณมากนะคะพี่โกมินนะคะแล้วก็พระมหาประคุณนะคะสายแรกเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอถามอาจารย์ผมมี เขาเรียกเหรียญเจ้าสัวสีเงินอ่ะเป็นเงินรุ่นหนึ่ง ราคาเท่าไหร่ครับผม
เจ้าสัวหลวงปู่บุญใช่ไหม
หลวงปู่อะไรที่วัดไอ้ นครชัยศรีอ่ะ
นครปฐมเหรอ
ปู่บุญไง
หลวงปู่บุญเหรอวัดกลางหรือว่าวัดอะไรผมจำไม่ได้แล้วทราบว่า
ใช่ครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ
แล้วครับวัดกลางเหรียญละเท่าไหร่ครับเป็นเงินนะฮะไม่ใช่ทองคำนะฮะ
ถ้าเป็นเงินเนี่ยเป็นเงินนะครับละ รุ่น2หรือรุ่น1
รุ่นสองครับ
รุ่น2นะครับรุ่น2มีโค้ดด้านหลังใช่ไหม
ครับผมเจ้าสัว
ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยอยู่ประมาณ 80,000 ถึงแสน
รุ่นหนึ่งถ้ารุ่นหนึ่งอาจารย์
ถ้าเป็นรุ่นหนึ่งเป็นล้านครับ
เป็นเงินนะฮะไม่ใช่ทองคำนะฮะอาจารย์
รุ่นหนึ่งไม่มีทองคำรุ่นหนึ่งจะมีแค่ทองแดงเงินทองเหลือง
โอ้ โห
ครับทองเหลืองนี่ออกอีกวัดหนึ่ง วัดกัลยา
โอ้รุ่นสอง รุ่นสองนี่80,000ถึงแสนเลยอาจารย์
ถึงแสนใช่ครับใช่ครับ
ครับเดี๋ยว อีกอันหนึ่งนะวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ค่ะ
พระผงรุ่นสี่
รุ่นสี่ไม่ค่อยมีราคา
หน้านางนะฮะ หน้านาง
รุ่นสี่หน้ากลางหน้านางพวกนี้ก็ถ้าเป็นหน้านางก็อยู่ประมาณ 4-5 พันนะครับแต่ถ้าเป็นหน้าอื่นๆเนี่ยพันกว่าบาท
โอ้
2,000 นะครับไม่แพง
โหครับแล้วทองคำอะอาจารย์ทองคำ
ครับ
<coughs> ทองคำนั่นตอนนั้นเรียกรุ่นห้าหรือรุ่นหกผมจำไม่ได้ผมมีทองคำอยู่
ทองคำเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นซื้อที่ดินใช่ไหม
ครับผมใช่รุ่นที่
รุ่นถวายที่ดิน พวกนี้ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ
ใช่
นะราคาไม่แพงจะบวกราคาทองมาแค่
เราให้เรื่องมาก็
5% แค่นั้นเอง
ทองคำตอนนั้นผมเช่ามาเป็นหมื่นนะผมไปจองที่วัด
น่าจะ10,000 กว่าบาทมั้งครับถ้าจำไม่ผิด
เวลานี้อาจารย์
เวลานี้ก็อยู่ประมาณ 30,000 ราคาทองนะ
ค่ะ
ครับผม
บวกมาเพิ่มอีกก็น่าจะ 40,000 น่าจะได้อยู่ น่าจะนะ
คือทองคำน้ำหนักก็บาทหนึ่งแล้วนะอาจารย์
ใช่ครับใช่ใช่ราคาเขาไม่เดินครับราคาเขาไม่เดิน
โอ้
หนึ่งไม่ทันหลวงพ่อแล้วสองจำไม่ได้ว่าใครเสกละ
อ๋อประมาณ
อืม
เอ่อราคา3,000 ถึง 40,000 30,000ครับ
ประมาณไม่เกิน40,000นะครับ
อ๋อครับ
ครับรู้สึกมันจะหนักบาทนิดเดียวอ่ะเกินบาทมันนิดนึงไม่กี่กรัม
เออใช่ครับใช่ครับ แล้วโอ้แต่ ไอ
เมื่อวานเจอเนื้อเงินบ้านคุณนายยังไม่ได้ซื้อเลยเพราะมันไม่รู้จะขายยังไง <laughs> ครับ
้ อ๋อเหรอครับ อันนี้ราคาที่อาจารย์บอกนี่อาจารย์รับ
รับซื้อครับรับซื้อครับหลักเป็นราคากลางที่ผมรับซื้อครับ
ซื้อ ที่ตรงไหนครับผมอาจารย์เนี่ย
ร้านผมเหรอครับ
ครับผม
อยู่พันทิพย์งามวงวานครับ
อ๋อพันที่กำลังวานเหรอ
ใช่ครับใช่ครับไม่ไกลครับ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อว่านแปดทิศครับ
โทษนะฮะอะไรนะฮะ
ว่านแปดทิศ
อ๋อว่านแปดทิศนะฮะ
ครับ
อยู่ชั้นสองหรือชั้นสาม
ชั้น3ครับ
ชั้นสามว่านแปดทิศ
ครับผม
อาจารย์อยู่นั่นทุกวันหรือว่าอย่างไร
อยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวันแต่ส่วนใหญ่จะนั่งอยู่หน้าห้องน้ำมากกว่าเพราะมันเดินไปดูดบุหรี่ง่ายหน่อย
อ๋ออาจารย์นั่นก็ถ้าถามแถวนั้นเขารู้จักกันหมดแล้วบ้าง
รู้จักครับไปถามร้านอาจารย์ต้อยก็ได้ครับเพราะผมนั่งหลังร้านอาจารย์ต้อยทุกวัน
จดเบอร์โทรไว้ก็ได้ จดเบอร์โทรอาจารย์ไว้ก็ได้
คืออาจารย์ชื่ออาจารย์ว่านหรือยังไงครับผม
ผมชื่อรันมรดกไทยครับ
<chuckles>
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
ว่านแปดทิศครับครับขอบคุณมากครับแล้วมีเวลาจะไปหาครับ
ครับ
ค่ะ
ได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรส่วนตัวไว้ให้คุณอาคอยจดเอาแล้วกันนะครับ
ใช่ที่ อะไร082หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่0825982355ครับเบอร์นั้นเลย
ได้ได้เดี๋ยวอาจารย์ขึ้นมาเดี๋ยวผมจะจดไว้
ครับ
อืม
ครับได้ครับ
ค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
อ่า ค่ะมีคำถามจาก SMS นะคะงบน้ำอ้อยหลวงพ่อเนียมวัดน้อยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอาจารย์
แสน200,000 300,000 400,000 500,000 600,000 700,000แล้วแต่ความสวย
อืม ค่ะตามสภาพนะคะ
ครับยิ่งสวยยิ่งแพง
หลายท่าน ค่ะ
แต่ดูยากเหมือนกันนะ
หลาย ต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ
เออ ใช
เพราะฉะนั้นนะคะรายการนี้ค่ะพลาดไม่ได้นะในทุกๆสัปดาห์นะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะอาจารย์ก็จะมีคำแนะนำดีๆแบบนี้ทำให้คุณพลาดได้ยากจริงๆเกี่ยวกับการดูพระนะคะ
่ ครับ อืม
หลายท่านเข้ามานะคะพี่โกมินก็มาแล้วสวัสดีอาจารย์ด้วยพระมหาประคุณวรปัญโยค่ะขอชมเหรียญหลวงพ่อทบรุ่นแรกครับ
อื้อหือ
อืม
ไม่รู้เจ้าโอมันขายไปหรือยังอ่ะขายไปนานแล้วอ่ะ
ค่ะ
เหรียญหลวงพ่อทบรุ่นแรกใช่ไหม
ค่ะ
แม่เราซื้อเหรียญลงยามงคลรับคอได้เหรียญหนึ่งนะครับ
อืม
ปรากฏว่า โอหล่มสักซื้อไปทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะ
ยังอยู่
เหมือนมันจะไม่ขายอ่ะแต่เราก็ขายตกควายไป200,000กว่า
อ๋อเท่าไหร่ โอ้โฮ200,000กว่า
<laughs> 200,000กว่าหลายปีแล้วนะ
นะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรถ้าเกิดมีอีกก็อาจารย์อย่าลืมเอามา
ถ้าเจอ
เนาะ ถ้าเจออีกนะคะพี่อภิชาติสวัสดีบุญรักษานะคะแล้วก็พี่ชัยแล้วก็พี่ทิศหนานสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะแล้วก็เซียนโดนัทคุณอัครพัฒน์นะคะสาธุอาจารย์ด้วยคุณณัฐพงศ์นะคะหลายท่านมานะคะแล้วก็
ครับ ครับ อืม ครับผม
หลวงพี่ถามมาว่าเหรียญหลวงปู่เหมือนวัดกำแพงชลบุรีเนื้อทองแดงรมดำรุ่นแรกราคาเท่าไหร่คะอาจารย์
เอ๊ะเหรียญปู่เหมือนเนี่ย รู้สึกว่าน่าเดี๋ยวนะ น่าจะไม่แพงนะครับหลวงปู่เหมือนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเน้นพวกปิดตามซะมากกว่านะครับไม่น่าแพงไม่น่าแพง
ค่ะ ค่ะ นะตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะให้มาพูดคุยกันค่ะกับอาจารย์รันนะคะเหรียญสร้างบารมีหลวงพ่อคูณปี 19เนื้อทองแดงค่ะอาจารย์
ครับ ครับ อืม 150,000ขึ้นไป
150,000ขึ้นไป
นะครับ
จะไปหยุดตรงไหน
ไปหยุดตรง200,000เศษๆแล้วแต่จมูกแล้วแต่ผิวเลยจมูกดีผิวดีว่ากันมา
200,000 เศษๆค่ะ นะคะหลายท่านขึ้นมาแล้วนะคะพี่นิมิตค่ะบอกว่าพระหลวงพ่อทวดพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการปี
ครับ อืม
24เนื้อว่านราคาเท่าไหร่คะ
อยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ
10,000 กว่าบาทนะคะ
ครับผมเป็นกล่องไม้ขีด
พี่สมศักดิ์ถามค่ะบอกว่าพระคันธราชกิ่งไผ่แม่ชีบุญเรือนเล่นหากันไหมราคาเท่าไหร่
คันธราชกิ่งไผ่คันธราชกิ่งไผ่เอ๊ะรู้สึกว่าจะน่าจะหมื่นกว่าบาทนะ
อยู่ที่10,000 กว่าบาท ทันคุณแม่ไหมอาจารย์
ใช่ ทันครับ
ทันใช่ไหมคะแล้วก็พี่วรพจน์นะคะถามว่าเหรียญ
อืม
เสร็จกลับจากยุโรปเหรียญเสด็จกลับจากยุโรปร.5เนื้อเงินราคาเท่าไหร่คะ
เสด็จกลับร5น่าจะประมาณสักหมื่นกลางๆนะครับอืม
นะคะคุณน้ำน้อยนะคะถามบอกว่ารายการนี้ดีมาเอาไม่ได้ถามรายการดีดีมากครับขอให้เจริญรุ่งเรืองสุขภาพดีตลอดไปขอบคุณมากๆเลย
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
นะคะพี่
หวยออก 67
ฮะ อาจารย์ ตอนนี้เปิดสายอยู่นะคะ 026786761 อ้าวพี่อภิชาติบอกว่าอาจารย์ครับเสือหลวงพ่อสายราคาตอนนี้เท่าไหร่คะ
6761นะครับ 7-8 พัน10,000
7-8 พัน 10,000 นะคะแล้วก็เหรียญห่วงเชื่อม
อืม อืม
หลวงปู่ทิมพอขีด ผมหวี
ก็จะประมาณสักถ้าเป็นพอขีดนะครับน่าจะอยู่เอาแบบแดงๆแป๊ดๆเลยนะ 80,000น่าจะขายได้อยู่ครับ
จ้ะ 80,000น่าจะได้อยู่นะคะ
ใช่แต่ถ้าราคาซื้อเข้านั้นก็อยู่ช่วงช่องว่างระหว่าง6-7 หมื่นนะครับ
ค่ะตอนนี้เวลาเหลืออยู่ประมาณสัก7นาทีได้โดยประมาณนะคะตอนนี้เปิดสายพูดคุยอาจารย์ราลิโทรมานะคะ
อืม
026786761 นะคะโทรมาพูดคุยกันแบบสดๆดีกว่าสงสัยอะไรตรงไหนแบบไหนจะได้ถามเลยจะได้รู้เรื่องถ้าเกิดดูไม่ทันตอนนี้ที่มีการไลฟ์อยู่นะคะหรือว่ามีการถ่ายทอดสดอยู่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมแบบนี้เนี่ยดูย้อนหลังได้นะคะสายต่อไปเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
6761 อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ฮัลโหล
ครับผม
เชิญค่ะ
เหรียญ หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะฮะ องค์ละเท่าไหร่ฮะหลวงปู่โต๊ะ
หลวงปู่
เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วฮะพิมพ์
เป็นเหรียญสามเหลี่ยมเหรอครับ
ครับ
ปีพศอะไรครับ
เดี๋ยวนึกไม่ออกผมนึกไม่ออกมันกีบบัวเล็กฮะกีบบัวเล็ก
ถ้าเป็นกีบบัวเล็กก็10,000 กว่าบาทครับ
10,000 ถึง 14,000ไหมฮะ
ก็ถ้าสวยก็ถึงครับ
ครับครับครับ
มีคำถามเพิ่มไหมครับ แหมเขาเปิด
น่าจะเปิด
อ๋อพระ
ทีวี
โทรทัศน์
สวย10,000 กว่าบาท
มันเลยมาเปิดทีวีมันเลยฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับต้องปิดเสียงทีวีนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะมีคำถามต่ออีกไหมคะ
กรมหลวง
เหรียญกรมหลวง
หลังสามสมอ
หลังสาม ค่ะเนื้อทองคำ
เนื้อทองคำปี35เอ๊ะผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ 50,000 บวกลบนะ
ค่ะ 50,000
ถ้าแพงกว่านี้ก็ต้องขออภัยนะครับ
ค่ะนะพี่อภิชาติถามบอกว่าอาจารย์ครับเสือหลวงพ่อสายราคาตอนนี้เท่าไหร่
ก็หมื่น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 เศษเจ็ดแปดพันหมื่นได้อยู่แล้ว
นะคะ
แล้วแต่สวยไม่สวยแล้วแต่ศิลป์อีกอ่ะ
ค่ะ
ศิลป์แต่ละศิลป์ก็ราคาไม่เท่ากันด้วย
ต่างกันด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
พี่นิมิพี่ดาวถามว่าเหรียญหลวงปู่ทวดเลื่อนปี36หน้าซาลาเปาเล่นหากันไหมกระไรเงิน
ก็เลื่อน36นะครับอยู่พันต้นๆนะครับ
ผ่านต้นพี่นิมิตถามบอกว่าปรกมะขามหลวงปู่ใจ
ปู่ใจพิมพ์เล็กใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณหมื่นต้นถึงหมื่นกลางๆนะ 30,000 ถึง
พอเล็ก หมื่นต้น
50,000
นะคะ
ครับ
นะคะตอนนี้นะคะเปิดสายอยู่นะคะรีบๆโทรเข้ามานะคะโทรตอนท้ายรายการเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับ
026786761 นะคะอาจารย์มี
6761
plan เดินทางไปต่างจังหวัดไหมสุดสัปดาห์นี้
ไปครับไปอาทิตย์นี้อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ
อาจารย์ไปร้อยเอ็ดนะคะช่วงวันไหนอาจารย์
ร้อยเอ็ดสารคาม ศุกร์เสาร์เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ร้อยเอ็ดแต่วันอาทิตย์เสร็จงานแล้วเนี่ยตีรถเข้าสารคามแวบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแวบไปที่วัดป่าวังน้ำเย็น
ค่ะ
แล้วก็กลับกรุงเทพเลย
นะเบี้ยแก้
ครับ หลวงพ่อคำ
หลวงพ่อคำค่ะ
หมื่นต้นถึงหมื่นกลางนะครับ
หมื่นต้นหมื่นกลางเชิญเลยค่ะสายต่อไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ผมที่ส่งรูปภาพเก่าหลวงพ่อเงิน นะ ภาพเก่าหลวงพ่อเงิน แล้วมี
ครับ
ใช้ได้ไหม
ภาพเก่ามันไม่เก่าอะครับแต่อยากจะดูเหรียญหลวงพ่อเปลืองอ่ะ
อ๋อ
ครับผม
แล้วถ้ารูปถ่ายหลวงพ่อเงิน15ดีกว่าส่งไปที่หลังรูป
รูปถ่าย15บานไม่กี่ตังค์นะครับแต่เอาเหรียญ15มาดูรู้สึกว่าพี่จะ ส่งเหรียญอะไรอ่ะ
ไม่ใช่รูปหล่อรูปหล่ออะ
รูปหล่อรูปหล่อรูปหล่อไม่น่าได้ครับ
เหรอ
แต่เหรียญน่ะแท้แน่เหรียญโภคทรัพย์อ่ะ เหรียญขวัญถุงอ่ะไม่ใช่โภคทรัพย์
อ๋อควันถุง
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดนะครับพวกเขาเรียกว่าขวัญถุง
ควันถุงแล้วก็
ลองเอามาดูนะอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อครับ
ครับผม
แล้วไอ้ สำหรับที่พึ่งหลวงพ่อเดิมมีตะเพียนปลาตะเพียน
ไม่ได้เล่นเลยนะครับไม่มีราคาอย่างนั้น
อ๋อ
นะครับ
เอาแค่นั้นนะครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
บางอย่างที่บอกว่าไม่เล่นไม่มีราคานั่นก็คือมันไม่มี
ไม่มีนะคะมีคำถามต่อนะพี่ประวิทย์ถามบอกว่าเสมา8รอบปุถิมโคดนะค่ะอาจารย์
ครับ คดนะคดนะนะครับแสนกว่าบาทแสนนิดเดียวเอง
จ้ะ นะคะถามต่อค่ะ
สวยๆนะ สวยๆนะครับแสนนิดเดียว
นะคะ เสือบินพ่อสุดบล็อกมีเมตตา
เสือบินน่าจะอยู่พันต้นๆอ่ะ 3,000 4,000 อย่างเงี้ย
อ๋อยังได้อยู่ ยังเล่นกันอยู่นะคะรูปถ่ายโปรทิมปี08ค่ะอาจารย์
ครับ รูปถ่ายปู่ทิมปี08 10,000 กว่าบาทนะครับ
เสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง2497
เสมา97โอ้ยขึ้นทะลุแสนไปละ
อ๋อตอนนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นบล็อกแรกนะครับเป็นแสนนะครับ
เมื่อปีที่แล้วนี่ประมาณสักเท่าไหร่อาจารย์ยังอยู่
ก็ 7-8 หมื่น
7-8 หมื่นยังอยู่ตอนนี้ทะลุแสนไปแล้ว
ใช่ ใช่จริงๆมันแสนไปนานแล้วแหละสำหรับองค์สวยๆกับไหลเต็มๆนะครับ
นะคะ อ๋อ ค่ะ นะตอนนี้มีคำถามรีบๆโทรมานะคะเวลาเหลือไม่มากแล้วนะคะ
ครับ
ก็โทรมาได้ตอนนี้ยังคงรับสายและพูดคุยอาจารย์รันได้อยู่นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยมีสายต่อไปเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
ผมอยากให้อาจารย์ดูไอ้หลวงพ่ออีที่ว่ากะ ผมส่งรูปให้วันนั้นกับหลวงปู่ทวดรุ่นเท่าไหร่ไม่รู้
ได้ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวดูให้
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะคะขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็มีดหลวงพ่อเดิมอาจารย์
มีดหลวงพ่อเดิมนะครับหมื่นกลางๆจนถึงแสนเศษๆครับ
วัดหนองโพ อ๋อมีดนี่คือแบบเป็นมีดแบบสั้นๆเหรอคะ
เป็นมีดด้ามงามีหลายแบบนะครับ
เหลืออีก2 นาทีนะคะโทรมาได้ยังรับได้อีกสักประมาณ1สายนะคะพี่ศิโรจน์ถามบอกว่าหลวงพ่อโต บางกระทิงเนื้อทองแดงค่ะอาจารย์ บ่วงกระทิงมั้งหรือบางกระทิง
บางกระทิง
บางกระทิงนะขออภัย
บางกระทิงนะครับเนื้ออะไรเนื้อดินใช่ไหม
<laughs> เนื้อทองแดงค่ะ
เนื้อทองแดงไม่เคยซื้อครับบางกระทิง
มีไหม
ซื้อแต่เนื้อดินนะครับ
ค่ะนะพี่ประวิทย์ถามตอบว่าปิดตาสาริกาปู่ทิมค่ะอาจารย์
ปิดตาสาลิกาปู่ทิม 30,000 บวกลบ
30,000 บวกลบ
องค์จิ๋วนิดเดียวเององค์สามเหลี่ยม
สายขอ สายอีกสายหนึ่งค่ะเชิญเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สมเด็จเนื้อดินของหลวงพ่อโหน่งราคาเท่าไหร่
สมเด็จเนื้อดินพ่อโหน่งอยู่หมื่น 20,000ครับ
เอาแล้ว หลวงพ่อโสธรกรมตำรวจคือพิมพ์เล็กอะเล็กมากเลย ราคาเนื้อทองคำอะราคาประมาณเท่าไหร่
เนื้อทองคำพิมพ์เล็กใช่ไหมครับหนัก1 บาทนะ
อืมจะถึง1 บาทหรือเปล่าเล็กมาก
ถึงสิถ้าไม่ถึง1
อือฮึ
บาทเก๊เลย
ค่ะ
อ๋อครับ
ทองคำโสธรกรมตำรวจนะครับจะมี2พิมพ์1มีพิมพ์เล็กนั่นก็คือหนัก1 บาทเป็นรอยองค์นะ
อือฮึ ค่ะ
มีทั้งขัดเงาไม่ขัดเงา2.50
ครับ
บาท
อือฮึ
อ๋อ
ค่ะโอเคเวลาหมด
เป็น
แสนอัพ
แล้ว
สองหน้าหรือเปล่าฮะ
นะครับ เป็นหน้าเดียวดิถ้าเป็น2หน้าเขาเรียกแปดเหลี่ยมมั้งพี่
ค่ะ
อ๋อครับ
อา
ถ้าเป็นทองคำอ่ะถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะแปดเหลี่ยม อย่างนั้นก็ราคาก็อยู่ประมาณ 7-8 หมื่นแสนเศษนะครับ
อา ค่ะ โอเคเวลาหมดแล้วนะคะ
ครับครับ
ครับ
นะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
มากเลยค่ะอุตส่าห์โทรเข้ามานะคะแจกผ้าป่าหลวงปู่หลวงพ่อแดง
3,000
3,000นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่บอกคุณศิโรจน์บอกว่าหลวงพ่อโตนั่นน่ะเนื้อทองเนื้อตะกั่วอาจารย์
อ๋อเนื้อตะกั่วแล้วครับเนื้อตะกั่วอยู่หลักหมื่นนะครับหมื่นต้นๆนะครับ
อ่า โอเคค่ะหมดเวลาลงแล้วหลวงพ่อหัวจรวดล่ะคะอาจารย์ หัวจรวด
ปิดตาหัวจรวดพ่อคูณว่า
หลวงพ่ออี
อ๋อปิดตาหัวจรวดพ่ออีผมไม่ค่อยได้เล่นนะแต่ส่วนใหญ่เขาซื้อขายกัน5 6 7 พันนะครับ
ค่ะโอเคหมดเวลาลงแล้วนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามในวันนี้กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ